วันนี้เราจะมาทำน้ำสามสีให้ดูนะคะ อ่ะ อันนี้แก้วยี่สิบสองออนนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟง สตรอเบอรี่ติ่งฟง เราใส่อยู่ที่ สามสิบ นะคะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ใส่ไปที่ก้นแก้วเลย สามสิบมิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราก็ต่อด้วยน้ำสับปะรด สับปะรดจะเป็นสีที่สองนะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร สามสิบ อันนี้ยี่สิบนะ สับปะรด ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ต่อด้วย บลูเลมอน หรือร้านใครจะใช้บลูฮาวายก็ได้นะคะ บลูเราจะใช้เป็นสีด้านบน สิบมิลลิลิตร พอ สามสิบ สีเหลืองนี่ ยี่สิบ สีฟ้านี่ สิบมิลลิลิตร นะคะ ติ่งฟงเหมือนกัน หรือใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ที่เราใช้ลองทำดูนะ โซดา ใส่โซดาลงไปนะคะ นี้เนาะ ประมาณ อันนี้แก้วสับปะรดนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ช่องหนึ่งและอันนี้อีกครึ่งหนึ่ง ส่วนอันนี้ เราก็จะใส่พอๆกันนะคะ รสน้ำจริงๆจะอยู่ชั้นล่างนะคะ อันนี้เราจะใส่เป็นแบบ ให้สีเฉยๆ ไม่ได้เน้นถึงรสชาติเท่าไหร่ เดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งนะคะ ถ้าเป็นน้ำแข็งป่นก็จะดีนะคะ อันนี้ใส่น้ำแข็งเท่านี้ก่อนนะ อันนี้คือไซส์ เราก็จะใช้น้ำตัวนี้นะคะ ถ้าสำหรับคนที่แบบทำใหม่ๆลองวนวนดูนะคะ เราจะใส่แบบเบาๆทีละนิดนะ ไล่สีไปเรื่อยๆ หรือจะเทด้านข้างอย่างนี้ก็ได้ ใช้แบบหมุนแก้วเอานะคะ ทีละนิด เทเบาๆนะจ๊ะ เอาล่ะ ใส่แค่นี้ก่อน ได้สองชั้นแล้วเห็นไหมคะ เราจะเติมน้ำแข็งชั้นบน คือ ชั้นของสีฟ้านะคะร่วงอย่างหนึ่งค่ะนะสีฟ้า เราจะค่อยๆใส่เหมือนกัน หรือว่าเราจะหมุนแก้วก็ได้นะคะ ถ้าเราเทรวมเนี่ย สีก็จะรวมกันนะคะ แนะนำว่าถ้าเรายังไม่คล่องก็ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ เทคนิคคือใช้ช้อนตัก ค่อยๆลาดไปเบาๆ เห็นไหมคะเชิญค่ะ ลาดไปแบบนี้นะคะ ทานอะไรคะแป๊บหนึ่งสำเร็จแล้วค่ะ